สวัสดีครับ พบกับ Teachers Network หนึ่งในหลายรายการของโทรทัศน์ครู โดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ รายการนี้รวบรวมและเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเครือข่ายของเพื่อนครู ที่ร่วมกับบุคลากรทางการศึกษาอื่น ๆ นะครับ วันนี้ผมยังคงอยู่ที่โรงเรียนสารติวิทยากรุงเทพมหานครครับเพื่อดู Rally สิ่งแวดล้อมต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับ โรงเรียนนี้มีขนาดค่อนข้างเล็กครับ เด็กนักเรียน 91 คนเท่านั้น แต่เขามีการรวมตัวกันระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชนอย่างเข้มแข็งครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อนครูที่ชมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคงจะพอเห็นบ้าง แต่วันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าอีกหลายฐานที่ผู้ปกครองพ่อแม่นั้นแปลงร่างไปเป็นครูครับเขาจะทำให้เด็กเรียนรู้และสนุกสนานแค่ไหนตามผมมาเลยครับ
ค่ะนี่เป็นฐานคณิตศาสตร์นะคะเขาจะฝึกให้เด็กบวกคิดเลขจากโจทย์ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
โจทย์ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
นะคะโจทย์โจทย์คณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเช่นเดี๋ยวเด็กจะโยนลูกเต๋า
อืม ครับ
นะคะแล้วก็นำลูกเต๋าสองลูกนี่ที่เขาโยนมาบวกกันว่าได้เท่าไหร่แล้วถึงจะเดินตามแต้มก็เรียกบันไดงูเนี่ยค่ะพอเดินเดินไปแล้วไปเจอป้ายยกตัวอย่างเนี่ยนะคะนะคะไปเจอป้ายป้ายนี่เกี่ยวกับอะไรเขาก็ต้องพูดว่าภาพนี้หาด้านหลังจะเป็นเนี่ยนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ อ๋อด้านหลัง ฮะ
ตัวเลขจะลูกเต๋ามาเดินตรงไหนก็ต้องพูดเกี่ยวกับว่าอันเนี้ย
นี่คือปิดไฟเหรอ
มันเกี่ยวกับอะไรใช่ค่ะ ให้เขาพูดก่อนแล้วคุณครูก็จะเสริมว่า
อืม
นักเรียนจะมีส่วนช่วยในการลดพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไรบ้าง
อ๋อ
พร้อมยังโยนได้เลยเร็วมา
โยนหนึ่งสองสามเอ้ยอันนี้
ไม่ลงไม่ลงจะได้บวกง่ายๆ
บวก ยี่แปดครู
โอ้โหคิดเลขไวมากเลยยี่สิบแปด
ยี่แปด สองกับแปดสองกับแปดบวกกันเป็นสิบ
เดี๋ยวคิดเลข
สิบเดินได้ไหมสิบ
ไม่ได้ แยกออกมาก็เป็นหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งบวก
ศูนย์ได้หนึ่ง
บวกศูนย์เท่าไหร่ได้หนึ่งอ้าวมาเชิญ
เมื่อสักครู่เด็กโยนลูกเต๋าครับ ที่ครูทำขึ้นมา แล้วก็บวกเลขกันรวมทั้งหมดได้เท่าไหร่ บวกกันจะเหลือหลักเดียวฮะอย่างเมื่อกี้ยี่ยี่สิบแปดสองบวกแปดเป็นสิบสิบก็คือหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งเขาก็เดินมันเดินมาหนึ่ง
ในขณะที่คุณอดิตขับรถมาโรงเรียนคนเดียว เติมน้ำมันวันละ 100 บาท ถ้าหากนักเรียนชั้นป .5 มารถโรงเรียนพร้อมๆกัน จะช่วยกันหาน้ำมันกับเพื่อนคนละ 4 บาท ชั้นป .5 นะ
ยี่ห้าคนยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้าร้อยสี่ค่ะ
อ่าต้องคิด อ่าแน่ใจแล้วนะคะ
ค่ะ
มีใครที่จะตอบคำตอบนี้บ้าง
มันจำแต่เหรียญสตางค์อ่ะ เออใช่
คะเท่าไหร่คะ
เหรียญสตางค์
คำตอบสุดท้ายแล้วก็คือ
สี่
อ่าถูกต้องนะคะ
จริงๆ ผมดูแล้วเด็กเขากระตือรือร้นที่จะตอบที่จะเล่นเขาจะสนุกมากกับการเรียนรู้แบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่แล้วแข่งกันใช่ ค่ะ
ครับ
แล้วคุณแอดจะเห็นว่าเขามีความสุขในการบวกเลข ซึ่งธรรมดาวิชาคณิตศาสตร์จะดูเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะแต่พอมาเข้าเป็นฐานแบบนี้เรียนอย่างสนุกเห็นไหมมีความสุขเนี่ยค่ะนะคะ
ครับ ใช่ฮะ แล้วเร็วมากบวกกันได้เร็วมากแล้วก็สนุกกันมาก
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ทำงานกันอย่างสามัคคีด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้นะครับฐานของครูก็คือการประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้นั่นเองนะครับ ในความคิดสร้างสรรค์นะครับ เวลา 10 นาที เวลา 10 นาทีนะครับกติกามีอยู่ว่าเดี๋ยวจะมีฉลากให้ให้นักเรียนหยิบนะครับ หยิบได้เบอร์ไหน ไปเอาเบอร์นั้นนะครับ ก็จะมีกล่อง
อืม
ถ้ามีอะไรที่สามารถนำมาใช้ได้ ก็ใช่ครับนำมาใช้เลยนะครับ
จะเป็นวัสดุที่ทุกคนทิ้งทิ้งทิ้งทุกวัน
ครับ
ดูซิแทนที่เราจะเอาไปทิ้งเพิ่มขยะใช่ไหมคะเพราะบางอย่างย่อยสลายยาก
อืม ครับ
สามารถจะนำมาทำเป็นชิ้นงานอะไรได้บ้าง ให้เขาช่วยกันคิดมาหนึ่งชิ้น
โอ้โฮ ครับ
ในเวลาสิบนาทีเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะก็ต้องช่วยกันคิดนะ
อืม 10 นาทีเองนะครับ
อ่าฐานนี้ก็มีคุณครูท่านเดียว ซึ่งไม่ใช่คุณครูศิลปะด้วยนะคะคุณครูสอนวิทยาศาสตร์
ครับ อ๋อ เหรอครับ
แต่แล้วคุณแม่อาสา
2 ท่าน
นะฮะแม่อาสาสองท่านคุณครูไม่พอ
อืม
ที่นี่เราเราจะจัดกิจกรรมพยายามว่าไม่ให้คุณครูที่สอนวิชานั้น มาจัดตรงนั้น เราจะให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆให้ทุกคนมีประสบการณ์ในหลาย
อ๋อเหรอ
ๆ ด้านค่ะ
อ๋อไม่ใช่ครูสอนภาษาไทยก็อยู่ฐานภาษาไทยไม่ใช่นะ
ไม่อะค่ะไม่ค่ะนี่คุณครูวิทยาศาสตร์
นี่ครูวิทยาศาสตร์มาอยู่ฐานศิลปะ
ครูวิทยาศาสตร์มาสอนมาศิลปะค่ะแล้วคุณครูศิลปะไปอยู่ฐานการงาน
แล้วครู โอ้โฮ
แล้วเมื่อกี้ในฐานคณิตศาสตร์ก็คุณครูภาษาอังกฤษ
อ๋อ เหรอครับตัวตัวครูก็บูรณาการตัวเอง
ค่ะเป็นการเรียน ถ่ายทอดงานซึ่งกันและกันสมมติว่าอ้าวอย่างสอนวิทยาศาสตร์
อ๋อ
แต่ไม่เคยอยู่งานศิลปะเขาก็ต้องไปปรึกษากันครูศิลปะต้องการให้เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
ได้อาศัยความรู้เพื่อนปรึกษาเพื่อนเป็นการทำงานอย่างเป็นทีมเหมือนกันสำหรับคุณครูค่ะ
อ๋อ อื ม เหรอครับ อย่างวันนี้ที่สองท่านอยู่ประจำฐานศิลปะนี่คือเลือกเองไหมครับ
เลือกเองค่ะ
อ๋อ เลือกเองที่จะมาอยู่ฐานนี้ ทำไม ทำไมเลือกฐานศิลปะ
เพราะว่าชอบประดิษฐ์ชอบอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบศิลปะชอบประดิษฐ์เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
อืม แล้วหน้าที่เราทำอะไรบ้างฮะในฐานนี้
แต่ว่ามีอะไรของเด็กๆ ยากที่เจาะยากๆเด็ก ๆเขาบอกว่าเออจะฝากเจาะหน่อยตรงนี้อะไรเงี้ยคือเราก็จะช่วยสมมติว่าขวดที่มันแบบค่อนข้างหนาใช้คัตเตอร์ตัดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกว่าเออเด็กๆเขาอยากให้ตัดเป็นรูปนี้แต่ว่า
ครับ
เขาเล็กเกินไปที่จะตัดกลัวจะโดนมืออะไรเงี้ยเราก็จะช่วยตามใจเขาอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นทั้งผู้ช่วยของครูและผู้ช่วยของเด็ก
ค่ะ ใช่
นะฮะ แล้วคอยให้กำลังใจด้วยไหมฮะ
อ๋อเต็ม
ใช่ไหมฮะคอยให้กำลังใจเชียร์ด้วย เสร็จยังไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลามันจำกัด
แล้ว ครับ แล้วเวลาที่ลูกของเราเองมันอยู่ที่ฐานเนี่ย
ค่ะ ก็ต้องปฏิบัติเหมือนเด็กคนอื่น
มือ
เรามีเชียร์พิเศษไหมฮะ
อาจจะมีในใจแต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเออครับสนุกไหมครับกับการร่วมกิจกรรม
สนุกดีค่ะ
อืม แล้วแล้วกิจกรรมแบบนี้ที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่กับโรงเรียนได้มาร่วมกันทำสิ่งดี ๆ อะไรก็ตามให้กับเด็กเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมีความสุขยังไงบ้างครับ
มี ก็ประทับใจเด็กๆ ทุก ๆ คนนะคะ
ครับ
คือเขาอะมีความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าบางทีการแสดงออกเนี่ย มันไม่เต็มที่แต่บางทีจะมาออกทางศิลปะหรืออะไรเนี่ย
อืม
คือสิ่งที่ไม่ไม่คิดว่าเด็ก ๆเขาจะออกมาได้ทำได้เนี่ย
ทำได้
ฮะ
มันมันเออเกินกว่าที่เราคิดเขามีความคิดสร้างสรรค์เยอะเหมือนกัน
อืม เราเห็นแล้วเราก็มีความสุขใช่ไหม
เห็นแล้วว่าเออเก่ง
แล้วที่สำคัญในเวลาจำกัดเนี่ยค่ะ
ฮะ
สามารถที่จะคิดได้เยอะ
คือเขาต้องคิดให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ไปทานไหนต่อดีครับ
ไปฐานสังคมศึกษาค่ะ
ครับ
เราฐานนี้จะมีกิจกรรมที่บูรณาการมากมายและกิจกรรมค่อนข้างจะสนุกสนานและที่สำคัญเรามีคุณแม่อาสาที่มีความสามารถในการจัดกิจกรรมอย่างสนุกสนานค่ะ
อืม แล้ว ครับ อ๋อเหรอฮะแสดงว่าเป็นทีเด็ดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะที่เด็ดของฐาน
ครับ
Rally วันนี้เชิญเลยค่ะ
ดีครับดีครับที่ไหนนะครับ
เชิญเลยค่ะ นี่นะคะฐานสังคมชื่อฐานสังคมสดใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ
อืม
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นภาพที่หนูเห็นเนี่ยเป็นอะไรนะคะ เป็นอะไรช่วยกันตอบช่วยกันทายนะพร้อม
ภาพอะไรเอ่ยไฟไหม้ป่าใช่ไหมคะอ่าเพราะเพราะมีอะไรเห็นอะไรเห็นว่ารู้ว่าเป็นป่า เห็นว่ามีอะไร อ่า มีต้นไม้เยอะแยะแต่ไฟไหม้นะคะ อ่าต่อไปนี่ อ่า อ่า เมื่อกี้ตอบไปแล้วตอบไปแล้วเกิดที่ไหน บนไหน อ่า บนบกใช่ไหมไม่ใช่เกิดในน้ำทะเล อ่า เนี่ยนะคะ
คุณครูจะให้นักเรียนดูว่าอะไรที่เป็นสิ่งแวดล้อมเดิม แล้วเปลี่ยนแปลงไปเป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ยังไง โดยนำบัตรคำที่คุณครูมีให้มาใส่ให้ถูกต้องว่าสิ่งแวดล้อมเดิม อันเนี้ยเป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ยังไง
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นเมื่อสักครู่ผอแนะนำว่าเป็นคุณแม่ใช่ไหมฮะที่สอน
ค่ะ คุณแม่มีลูกมีลูกสาวลูกลูกอยู่ที่นี่
เรียนที่นี่ แต่เมื่อกี้ผมเห็นสอนเหมือนเป็นคุณครูเลยฮะ
ค่ะ คือว่าที่ต้องต้องทำให้เหมือนคุณครูเพราะว่ามีลูกเยอะ
อ๋อเหรอครับ
มีลูกเยอะหลายคนมาก
อยู่บ้านก็ต้องสอนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่เพราะการบ้านลูกมาก็ต้องสอน มันก็เลยเหมือนกับเป็นคุณครูเป็นอะไรเป็นเลยตัวนะคะ
อ๋อ ฮะ ครับ แล้วจริงๆสิ่งที่สอนอยู่นี่ชอบด้วยไหมฮะ
ใช่ชอบตัวเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราเราต้องสอนลูกเราต้องฝึกลูกแล้วมันเป็นอะไรที่เราเราเจอประสบกันอยู่บ่อยๆไงคะเลยต้อง
ครับ ครับ อืมฮะ
เลยต้องมาสอนมันก็เลยเป็นการที่ว่าเราไม่ต้องไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปอะไรเยอะ
ครับ
เราเห็นอยู่ทุกวันว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราตอนนี้เราก็เลยสอนได้
ครับ ครับ เพราะ
สบายๆ
ผอก็บอกว่าสอนเหมือนสอนเหมือนครูเลยนะ
ใช่ค่ะ
สอนคุณครู
ใช่ไหมฮะลักษณะที่สอนการพูด
ค่ะแล้วคุณแม่มีส่วนคิดกิจกรรมมาส่วนเตรียม แล้วก็ได้ลองสอนจริงๆเรียกว่าเป็นคุณครู
ครับ อืม
ท่านได้เหมือน
ครับงั้นถามถามว่าพอมีลูกเยอะทำการบ้านสอนการบ้านลูกด้วย แล้วมาสอนในห้องเรียนนี้จริง
ใช่
ๆ แล้วการเป็นครูในในความคิดของคุณแม่คือควรจะเป็นแบบ
ครูเนี่ยนะ แม่เนี่ย พ่อแม่เนี่ยคือครูคนแรกของลูกนะ
ครับ
นะพ่อแม่เนี่ยคือครูคนแรกของลูกเลยนะเพราะว่าเรามีอะไรเราต้องสอนลูก
อืม
เพราะว่าครอบครัวเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นสังคมเนี่ยมันต้องมาจากครอบครัวก่อน
ครับ
ถ้าครอบครัวเราอบรมลูกเราดีในครอบครัวอบอุ่นเนี่ยปัญหาสังคมก็จะไม่เกิดขึ้น
อ่าแล้วพอมาถึงโรงเรียนก็จะง่ายขึ้นในการจะสอนเรียนต่อด้วยนะ
ใช่ไหมคะ ใช่ง่ายขึ้นเพราะว่าลูกก็เหมือนเขาเอาปฏิบัติ ในสิ่งที่เขาเรียนรู้มามาอยู่ที่โรงเรียนก็ลูกสามารถจะอยู่กับเพื่อนได้แล้วเพราะเราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องอบรมอบรมกับเขาก่อนต้องใส่ใจอะค่ะพูดง่ายๆต้องใส่ใจกับลูกๆมาก
ครับ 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 ครับแล้วการได้มาทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียน
ค่ะ
กับชุมชน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ก็คือศูนย์ผู้ปกครองมาร่วมกันด้วยเนี่ยจะจะมันจะมีผลดีต่อเด็กยังไงฮะต่อการเรียนรู้
ผลดีต่อเด็กคือเหมือนกับเด็กเขาได้สิ่งเหมือนกับว่าครูคุณครูนี้เขาจะเป็นทางวิชาการที่เยอะสังเกตไหมคะ
ครับ อืม
และอย่างคุณคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านเนี่ยที่เรานั่งดูข่าวหรือทำอะไรเราไปไหนตัวไหน
ครับ
เราเจอสิ่งอะไรที่บางบางครั้งทางโรงเรียนไม่ได้เห็น
อ๋อ ครับ
เราเอาเข้ามาเหมือนกับบูรณาการกับครูมาเล่าให้คุณครูฟังอะแล้วเราจะทำอะไรกันดี
แลกเปลี่ยนกัน
เพื่อให้เด็กได้รับรู้ตรงนี้ใช่
อืม อ๋อนี่การการเกิดกิจกรรมเอ่อการเกิดกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช
ใช่ค่ะ
แลกเปลี่ยน
่
ได้ได้ความคิดจากส่วนหนึ่งจากพ่อแม่อาสาเนี่ย
แลกเปลี่ยนกันบอกกัน ฮะ
นำเสนอที่โรงเรียนด้วย
อ๋อ ครับเราเห็นอะไรมาเราเจออะไรมาก็มาบอกมาเล่ากัน
ใช่มานำเสนอใช่บางทีเราเหมือนลูกเรามีปัญหาอะไรเราอย่ามองแค่ลูกเรามองลูกคนอื่นด้วยบางทีผู้ปกครองมาเจอกันได้คุยกัน
อืม ครับ
แล้วก็มีปัญหามาแลกเปลี่ยนกันเออแล้วเราเอานำปัญหาเนี่ยมาเสนอกับคุณครูว่าเราจะหาทางแก้ไขกันยังไงเออนั่นเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ อืมฮึ ครับคุณแม่สอนแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วกี่ครั้ง
ไม่ได้สอนนะคะ นี่ไม่ได้การสอน นี่มันเหมือนกับมาอะไรล่ะ
มาช่วยทำกิจกรรมนะคะ
อ่ามาทำกิจกรรมกับเด็กปกติก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าสอนแต่เพราะว่าด้วยความที่เราสอนลูกอะ
อ่า ครับ อ่า
มันก็เลยเป็นเรื่องปกติไปมันก็อืม
ครับ แล้วแล้วมีโอกาสมาทำกิจกรรมอย่างนี้เยอะไหมฮะ
บ่อยค่ะเพราะโรงเรียนนี้กิจกรรมเยอะมาก
แล้วเวลาทำก็มีความสุขใช่ไหม
ใช่มีความสุขได้คุยผู้ปกครอง
เห็นเวลาสอนนี่ เวลามาบอกมา
เจอใช่เจอผู้ปกครองโอ้โหวันไหนไม่ได้เจอกันถามกันแล้วเมื่อวานไปไหนมาอะไรเงี้ยไม่มาส่งลูกเหรอเป็นอะไรมันก็เลยใช่
อ่า อืม ครับ
ผูกพันแล้วโรงเรียนนี้ไม่ไม่เด็กไม่เยอะมาเลยทำให้ผู้ปกครองใกล้ชิดกันมากขึ้นถ้าโรงเรียนที่มีเด็กสี่พันสามพันเนี่ยคุณเอ้ยไม่ได้มีทางได้คุยกันแบบนี้หรอก
อืม อืม ใช่ไหมฮะไม่มีทางสนิทกันแบบนี้
ใช่ไม่มีทางสนิทกันเลยต่างคนก็ต่างรีบ รีบส่งรีบไปรถไม่มีที่จอด แต่ที่นี่สะดวกสบาย
ครับ
อย่าคิดว่าโรงเรียนเด็กน้อยๆ แล้วไม่มีคุณภาพนะคะ ยิ่งมีคุณภาพกว่าโรงเรียนเยอะๆอีกใช่เพราะว่า
อืม เอ อนี่สำคัญ
ที่ผู้
เต็ม
ครับ
ปกครอง
มาก
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้ชมได้ร่วมกิจกรรมไปหลายฐานแล้วครับ ก็เห็นสิ่งที่คุณครูได้พยายามสอนผ่านกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พ่อแม่ได้มาเรียนรู้มาร่วมกันทำกิจกรรมนั้นด้วย เดี๋ยวฐานต่อไปที่จะได้ดู
เป็นฐานภาษาอังกฤษค่ะนะคะ
ครับ
แล้วฐานนี้ก็เด็ดมากมีผู้ปกครองและบุคลากรจากชุมชน มาร่วมในการจัดกิจกรรมฐานเชิญเลยค่ะ
อ๋อ ผู้ปกครองและชุมชนด้วยนะฮะคราวนี้จะร่วมกัน
ค่ะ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 
ครับไปที่ฐานภาษาอังกฤษนะ
ฐานภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูชื่อฐานนะคะ ฐานภาษาอังกฤษชื่อฐานว่า Help the Earth ค่ะเนี่ยนะ คะชื่อฐาน Help the Earth นะคะ
Help the Earth นะฮะ ช่วยโลกของเรา
ก็จะมีคุณครูหนึ่งท่าน
ครับ
แล้วก็บุคลากรจากชุมชนแล้วก็คุณแม่
อ๋อ
นะคะคุณแม่นี่กับน้องอยู่ปหนึ่ง
คุณคุณ คุณครูหนึ่งท่านเช่นเคยคือไม่ใช่ครูภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ ครูคนนี้ครูภาษาอังกฤษค่ะเพราะฐานนี้สำคัญมากใช้
อ๋อคนนี้ครูภาษาอังกฤษ ต้องใช้ครูภาษาอังกฤษนะฮะอ่า
ใช้เจ้าครูภาษาอังกฤษที่พื้นฐานของภาษาอะไรนี้
ครับ
นะคะ แล้วก็บุคลากรจากชุมชนนะคะท่านก็เกษียณจากการบินไทย
ครับ
มาอยู่ช่วยสอนเกมภาษาอังกฤษ
อ๋อเลยฮะ ครับ
อันนี้ก็คุณแม่
ครับ
ที่ชอบภาษาอังกฤษนะคะ
อื ม
สามฝ่ายมาช่วยกันจัดกิจกรรมเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
Okay, welcome to the station Healthy Healthy Earth. Okay, very good. Saving the envi- environment. Saving the environment. คือการ save save the earth save the world ใช่ไหมคะปกป้อง รักษา very good
เอ่อนี่เด็กกำลังทำอะไรครับ
เด็กก็จะเขียนคำศัพท์ลงไปค่ะแล้วก็แล้วก็จะ
ครับ
match กับรูปภาพแล้วก็จะ
อ๋อ
แยกไปมี saving the environment คือ
ครับ
รักษาแล้วก็ destroy environment คือทำลายใช่ไหมคะแล้วก็
อืม อันไหนคือรักษาไหนทำลาย
natural disaster ใช่ค่ะเด็กก็จะแยกลงไปจากนั้น
อันนี้เด็กจะเรียนรู้อะไรบ้างครับ
ก็คือก็คือจะรู้คำศัพท์เอ่อนี่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแน่นอนใช่ไหมคะแล้วก็จะรู้การแยกว่า
ครับแน่นอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
save ก็คือ save the the earth ก็คือรักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะแล้วก็มี destroy ทำลาย
เรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
ทั้งรักษาและทำลายแล้วก็
ทำลายแล้วก็มีภัยพิบัติ
ภัยพิบัติที่จะเกิดอืม
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วอีกท่านหนึ่งล่ะฮะ
อีกท่านเป็นบุคลากรจากชุมชน ซึ่งท่านก็เกษียณนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างตรงนี้มาให้ความรู้กับเด็ก
อืม
ๆ แล้วท่านก็มีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ
อ๋อ ครับ ท่านทำงานที่ไหนมา
การบินไทยค่ะ
อ๋อการบินไทยเหรอครับงั้นไปคุยกับท่าน
การบินไทยนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญพบเลยค่ะนะคะ
สวัสดีนะครับ
คุณครูเป็นศรีเพชรทองคำค่ะ
ตอนนี้มาช่วยทำอะไรบ้างในฐานนี้ฮะ
ก็คือจริงๆก็มาช่วยสอนภาษาอังกฤษเด็กๆที่นี่ตั้งแต่ประถมหนึ่งถึงป
อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
.6 อยู่แล้ว แล้วก็สอนฝั่งนู้นก็สอนอนุบาลสาม
อ๋อ อ๋อครับผม
เฉพาะภาษาอังกฤษโดยเฉพาะ
เหรอฮะเอ่อทำไมถึงอยากที่จะมาสอนฮะ
ก็งานที่ทำก็เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษตอนที่เรียนก็เรียนเรื่องการเป็นวิชาเอกภาษาอังกฤษฉะนั้นการที่ได้ทำงานอย่างการบินไทยแต่ก่อนเนี่ยมันได้ประสบการณ์ว่าภาษาอังกฤษมีความสำคัญกับเด็กๆ
อืม ครับ
เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะในโลกของเราแค่นี้ใบเล็กๆแค่นี้แต่ว่าสังคมทั่วโลกก็คือเขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวเป็นตัวช่วยในการสื่อสาร
อืม ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นก็อยากให้ความรู้ที่มีอยู่หลังจากเกษียณแล้วเนี่ยอยากไม่อยากให้มันตายไปกับตัวเรา
ครับ
อยากให้ถ่ายทอดให้เด็กๆเขา
ครับ แล้วก็มาสอนนี่คือสอนสอนสอนประจำเลย
สอนค่ะ
ค่ะทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ สอนทุกสัปดาห์เลยแล้วมีกิจกรรมก็มา
ทุกสัปดาห์
ก็มาร่วมด้วย
ร่วมด้วยกัน ครับ เห็นอะไรบ้างในการที่เราเอ่อมีทั้งโรงเรียน มีทั้งผู้ปกครอง แล้วก็ชุมชนมาร่วมกันทำกิจกรรมให้กับเด็กๆครับ
อันนี้นะคะเป็นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในโรงเรียน
ครับ
สิ่งที่สำคัญกับตัวเขาโลกภายนอก อย่างเช่น หมู่บ้านชุมชน หรือว่าในสถานที่ทั่วไปเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาจะต้องไปไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นฉะนั้น
อืมครับ
การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมทั้งหมด การที่อยู่ความรู้ที่ได้จากโรงเรียนนอกโรงเรียนเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเด็กๆ
ครับ ครับ
เพราะมันไม่ใช่แค่ตรงนั้นมันจะต้อง ต่อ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 ยอดไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ฮะเขาอาจจะมาโรงเรียนใช้ชีวิตในโรงเรียนกลับไปบ้านใช้ชีวิตในบ้านแต่ในความเป็นจริงเขาใช้ชีวิตกับสังคมและชุมชน
มันจะเป็นลูกโซ่ต่อกันไปหมด คือมันยังมันก็ต้องเกี่ยวพันกันหมด
ครับ กิจกรรมแบบนี้ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนสนุกกับการได้มาร่วมทำกิจกรรมกับลูกๆ เพราะก็คือลูกเรามาเรียนแล้วก็กับโรงเรียนเนี่ยสนุกไหมครับ
ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกเมื่อพูดถึงสนุก มันเหมือนเราทำในสิ่งที่เรารักไงเออ
อืม
มัน
มีความสุข
ใช่มีความสุขพอเรารักอะไรเราทำอะไรลงไปเนี่ย มันก็สนุกไม่ว่ามันจะเป็นเด็กน้อยหรือเด็กมาก หรือกิจกรรมบางคนเขามองมันน่าเบื่อนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เบื่อเลย
อ่า ครับ ครับ
เราก็ทำกันเพราะผู้ปกครองเราก็จะสนิทสนิทกันอยู่แล้ว
อืม ตอนขั้นตอนของการจะเริ่มกิจกรรมมีการพูดคุยประชุมกัน แล้วก็แบ่งงานแบ่งหน้าที่กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นไหนท่านไหนที่เข้ามาร่วมคุยกับทางโรงเรียนประชุมทางโรงเรียน
ประชุมอะเหรอคะ
ก็เกือบหมด
อ๋อมา
คือคือเขาจะเรียก
มากันหมดนะคะ
มาหมดเลยเหรอฮะ
เขาจะเรียกว่าผู้ปกครองเครือข่าย
ครับ
ผู้ปกครองเครือข่ายนี่เราจะดึงเฉพาะห้องละสองท่านนะคะนั่นแหละห้องละสองท่านนั่นแหละค่ะจะมาประชุม
ครับ ครับ
แล้วเพื่อจะไปกระจายบอกผู้ปกครองที่ไม่ได้มา ว่าใครว่างไหมคนไหนถนัดทางไหนอ่ามาช่วยกัน
อ๋อ ครับ เราเราติดต่อกันทางไหนฮะโทรศัพท์ส่วนใหญ่หรือว่า
โทรศัพท์อ่าส่วนมากจะโทรศัพท์เจอกันได้ถ้าบ้านใกล้กันก็เดินไปบอกแต่ส่วนมาก
เดินไปบอกอะไรยังไง Facebook
อ๋อ
Social Network อะไรอย่างงี้
เฟซบุ๊กนี่ส่วนมากลูกๆจะเล่นกันนะคะคุณแม่ไม่ค่อยได้เล่น
อ๋อ
ปกติเราจะมาส่งลูกๆกันอยู่แล้วไงคะส่งแล้วก็รับ
ครับ ครับ
และที่นี่คือจริง ๆ โรงเรียนนี้อะคือลูกเนี่ยเรียนที่นี่มาสี่คนแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายเราจะเห็นว่าคือทางผู้ปกครองก็สำนึกไงคะว่าคุณครูที่นี่ดูแลลูกดีมาก
ครับ อืม อืม ครับ
คือเราก็รู้สึกว่าคือเราอบอุ่นนะคะแล้วเราก็มีความมั่นใจว่าที่นี่คุณครูดูแลเนี่ย
ฮะ อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าแล้วก็อบอุ่นได้ขนาดนั้นครับ
เด็กๆคือความใส่ใจไงคะแล้วก็ผลผลตอบกลับที่ลูกเราได้อะค่ะ
ครับ อืม
จะถ้าเดินเข้ามานี่จะเห็นภาพคุณครูกอดเด็กอะค่ะอย่างผู้อำนวยการเนี่ยค่ะ
อา
เด็กจะวิ่งเข้ามากอดซึ่งเราหาภาพหายากนะคะใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็อะไรที่คุณครูสอนไปเด็กจะรับไวแล้วก็เอานำไปใช้ที่บ้านเพราะพอเรารู้สึกว่าคุณครูเขาเหนื่อยกับเรามาก
อืม ครับ
มีตรงไหนที่เราจะช่วยได้ เราก็พร้อมที่จะช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม โอ้ นี่ความรู้สึกในใจ
นี่ท่านนี้มั่งเลยค่ะมาท่านนี้มั่งเลย
ครับ รับบทหนักฮะถือกล้องแบกกล้องตลอด
ลูกใช่แล้วบทหนักมากเลย
ครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเข้ามาช่วยมาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน
อ๋อ ทางโรงเรียนก็อยากจะให้มามีส่วนร่วมในการมีโรงเรียน
ครับ
แล้วก็มีบ้าน แล้วมี อ่า มัสยิด
ครับ
ค่ะ
บรม
ใช่ค่ะบรมค่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ดิฉันก็ทำงานทางด้านนี้ แล้วก็เรียนมาทางด้านนี้
ครับ อ๋อ
แต่ว่าตอนเนี้ย เอ่อ มี มีบุตรก็เลยก็ต้องดูลูกก่อน
คนเล็กต้อง
ครับ
แต่ว่าทำงานด้วย
ดูอยู่
แต่ว่า
อืม
คิดว่าเราจะได้เผยแพร่ เราจะได้เก็บข้อมูลเมื่อเวลาเราแก่ไป
ครับ
อย่างเงี้ยเราเอาลูกเรามาดู
อืม ฮะ
เก็บข้อมูลเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นอย่างภาพวันนี้ที่พวกเรากันมา ผมมาก็ถูกบันทึกไว้เรียบร้อยใช่ไหม
ค่ะ ก็ ให้กับทางโรงเรียนเอาไว้แล้วก็เราก็จะได้มาดูว่าเออเป็นเกียรตินะรายการของ
ฮะ ครับ อืม
ท่านได้มาบันทึกโรงเรียนเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมท่านอื่นแล้วครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยขั้นตอนมาพูดคุยทำกิจกรรม แล้วก็ทำสื่อด้วยสื่ออุปกรณ์การ
คุณแม่ที่ลางานมาเนี่ยนะค่ะ
การสอนการเอ่อแข่ง Rally เมื่อกี้
ค่ะ
ฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะเป็นไงบ้างครับ
อ๋อก็เด็ก ๆ เขาก็จะตื่นเต้นกันแล้วก็อุปกรณ์ที่เตรียมมาก็เด็ก
ครับ
ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะที่เตรียม
อืม
แล้วก็ อ่า วัน เมื่อวานเราก็ไงนะ
ก็มา
เมื่อวานทำอะไรฮะ
มาช่วยกันค่ะ
รวบรวม
รวบรวมของจากที่เด็ก ๆ กล่องนมที่ใช้แล้ว
ครับ
หรือถุงพลาสติกอะไรทุกอย่างมารวบรวม
ครับ นี่ในฐานศิลปะ
ใช่ค่ะ
ศิลปะ
ใช่ไหมฮะเอ่อ
เด็ก ๆ เขาก็สนุก
งั้นงานที่เห็นที่วันนี้เราจัด Rally ได้เมื่อวานเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็มาช่วยกัน
ค่ะ มาช่วยเตรียมมาหลายวันแล้วค่ะไม่ใช่เฉพาะเมื่อวานเมื่อวานมาช่วยเตรียมฐานนะคะ
อ๋อเหรอฮะ เตรียมฐาน เตรียมฐานนี่คือเอาโต๊ะเก้าอี้
เอ่อเก็บโต๊ะนักเรียนโดยไว้ตรงมุมๆอะค่ะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไปจัดว่าจะวางตรงไหนเพราะว่ากลางวันนี่เด็กเขาเรียนตามปกติแล้วก็จัดไม่ได้
ออกไปก่อนเก็บออกไป อ๋อ ครับ อืม ครับ
ก็เลยต้องจัดตอนเย็นเมื่อวานนี้
ครับผม
ให้คุณแม่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ครับ มีคุณพ่ออยู่ท่านเดียวนะฮะใช่ไหมคุณพ่อวันนี้รับบทหนักเลยสิครับ
ครับวันนี้จับเวลาอย่างเดียวครับ
ทั้งจับ แล้วก็แล้วก็
ฮะมีเสียงไซเรนฮะ
พูด แล้วก็มีเสียงเตือน
ตุ้นนิดนึงฮะก็คือในฐานะที่ที่เป็นประธานชมรมนะฮะ
ครับ
ประธานเครือ
ครับ
ก็คือ
ข่าย
อ๋อเหรอฮะ
ดีใจที่ที่เอ่อผู้ปกครองทั้งคุณแม่และคุณพ่อหลายๆท่านที่กลับไปแล้วนะฮะก็คือการมารวมตัวครั้งนี้เราไม่ได้ทำเราทำเพื่อสิ่งที่เรารักนะฮะเรารู้ว่าเรารักอะไรแล้วเราเราทำอะไรและที่นี่ให้อะไรกับเรา
ครับ ครับ
คือเรารู้ว่าที่เนี่ยต่อยอดให้เราได้นะครับ
ครับ
ที่บ้านเนี่ยเราคุมได้แค่จุดจุดหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วเรามาที่เนี่ยมาต่อจากเรา แล้วเรากลับไปปุ๊บเนี่ยเราเห็นพฤติกรรมที่ที่ที่เราบอกเราสอนเขาไม่ได้
อืมเช่น
เช่นการเรียนรู้การการเรียนการอยู่กับเพื่อน
ครับ
การการคุยกับพ่อกับแม่การอยู่กับเอ่อสังคมที่ที่ทุกวันนี้มันมันเริ่มหมุนไวขึ้น
ครับ
เขาสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ไวขึ้น
อืม
แล้วเขาสามารถที่จะมีอะไรที่มาบอกเราสิ่งที่เราไม่รู้ เพราะเขาเขาจะก้าวสู่ generation X อะฮะเขากำลังอยู่ช่วงคาบเกี่ยวอะ
อืม ครับ
เขาจะเรียนรู้ได้ไว แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่ดีปุ๊บเนี่ยฮะเขาจะเรียนรู้ได้สิ่งที่ดีได้ไวฮะ
อืม ครับ เราก็เลยเข้ามาร่วมกิจกรรมทางโรงเรียนแต่แต่ก่อนจะเข้ามาร่วมทางโรงเรียนได้
ใช่ครับแล้วลูกเรียนที่นี่ด้วย
พวกเราก็ต้องรวมกันอย่างเข้มแข็งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
การจะรวมให้ได้แบบนี้ยากไหมฮะ
ผมรู้สึกว่าที่นี่ไม่ยากฮะ
สำหรับพวกเราไม่ยาก
ไม่ยากครับ ไม่ยากเพราะรู้สึกว่าทุกคนมาด้วยด้วยด้วยใจ
ครับ ครับ
ไม่ได้มาเพราะถูกบังคับ ไม่ได้มาเพราะ
อืม
ล่ารายชื่อเข้ามาไม่ใช่
ฮะ
เรารู้สึกมา
แล้วก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมมีใครได้เบี้ยเลี้ยงไหมฮะ
ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ได้แต่เหนื่อยก็เลย
ได้อาหารกลางวัน ได้ความสุขครับ บอกว่าสิ่งที่เราเรารู้ว่าเรารักอะไร สิ่งที่เรารักที่สุดก็คือ ลูกของเราครับอืมฝั่งนี้ครับที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้สองท่านนี้เอ่อไม่ใช่ผู้ปกครองโดยตรงใช่ไหมฮะเป็นอาจารย์เป็นครูพิเศษ
ค่ะ เป็นบุคลากรจากชุมชนมาเป็นครูพิเศษให้โรงเรียน
จากชุมชนแต่ว่าก็มีเอ่
มาสอน
มาสอนใช่ไหม
มาสอนมาสอนจริง ๆ เลย
สอนสอนวิชาอะไรนะครับ
สังคมศึกษาค่ะ
สังคมศึกษาครับของครูสอนภาษาอังกฤษได้ได้คุยกันไปแล้วนะฮะที่ผ่านครับเอ่อเห็นสิ่งนี้ความสัมพันธ์ของโรงเรียนกับผู้ปกครอง แล้วก็มีถือว่าเป็นครู
ตัวแทนจากชุมชน
จากชุมชน ก็คือมีความสัมพันธ์กันที่แน่นแฟ้นเป็นแบบเครือข่าย มันจะช่วยพัฒนาการเรียนของเด็กได้ยังไง
ช่วยพัฒนามาก เพราะว่า เด็กพวกนี้จริง ๆ แล้วก็ลูกหลาน
ครับ
เพราะว่าโตมาจากชุมชนแห่งนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
เห็นการเจริญเติบโตของโรงเรียนนี้มา แล้วก็ขาดครูเราก็ต้องมาช่วย
ครับ
มาช่วยใช้ความรู้ที่มีอยู่
อืม
มาทำให้เด็กเกิดความรู้
ครับ
แล้วก็ทำในสิ่งที่รักก็คือเป็นลูกเป็นหลาน
ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวเองก็เกษียณแล้ว
ครับ
คนเกษียณนี่จริงๆแล้วไม่มีประโยชน์ แก่แล้ว
ถ้าไม่ได้ทำอะไร
ใช่
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเรายังทำประโยชน์ได้ก็มาช่วย
ครับครูคิดแบบนี้เหมือนกันไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ที่ต่อที่ที่มาทำตรงนี้เพราะว่าอย่างที่อาจารย์ว่าคือเราหมดหมดวัยที่จะทำอะไรที่มันเป็นเป็นเรื่องธุรกิจอะไรไปหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือนึกถึงวัยที่เรามีลูกหลาน
อืม
ในสิ่งตรงนี้ที่มาสอนนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ได้อะไร แต่ว่าได้ความสบายใจ
ครับ
แล้วก็คิดว่าสิ่งที่จะได้ตอบแทนก็คือจากพระเจ้า
อืม
เราได้แล้วตรงนั้น
ครับ ครับจริงๆนะฮะเมื่อทำแล้วได้ทำก็เกิด
ความสุขด้วย
ความสุขใจเกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องคาดหวังว่าอุ้ยอะไรจะต้องกลับตอบแทนมาเยอะแยะใช่ไหมฮะในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ทั้งเหนื่อยกับทั้ง Rally แล้วก็ได้ให้เกียรติกับ Teachers Network มาคุยกันต่อด้วยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่คือ Teachers Network ครับ รายการของเพื่อนครูที่มีเครือข่าย บางท่านอาจจะมีอยู่แล้ว บางท่านอาจจะยังไม่ได้เริ่มสร้าง หรือสร้างแล้วแต่ยังไม่สามารถจะทำให้แน่นแฟ้น ก็เราจะนำเสนอแบบนี้ครับ เพื่อจะเป็นตัวอย่างด้วยท่านอาจจะมีคำตอบว่าสร้างอย่างไรให้เกิดเครือข่ายที่เข้มแข็งวันนี้ แล้วก็รวมทั้งสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ก็คงจะได้เอานำไปลองใช้วิธีที่เหมาะกับโรงเรียนของท่านครับ เวลาของ Teachers Network หมดแค่นี้นะครับ ถ้าอยากจะชมรายการย้อนหลัง หรือว่าตอนนี้ถ้าท่านอยากชมเต็มๆครับ ดาวน์โหลดทางเว็บไซต์ได้ www.thaiteachers.tv ครับ หรือชมทางสถานีโทรทัศน์ครูครับ ดาวเทียมไทยคม 5 ช่อง 36 KU Band วันนี้ลาไปพร้อมๆกับผู้ปกครองแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ